ครัวคุณต๋อย ขอบคุณครับ ขอบคุณมากมากครับ กลับมาสู่รายการของเราอีกครั้งทุกท่านครับนี่คือรายการครัวคุณต๋อย ครัวคุณต๋อยวันนี้เราจะสอนท่านทำก๋วยเตี๋ยวซึ่งเรียกกันว่าก๋วยเตี๋ยวต้มยำทะเล
อ่า
ถ้าพูดถึงก๋วยเตี๋ยวต้มยำทะเลต้องของคนนี้คนเดียว
โอ้โห
กล้าพูดอย่างนั้นเลยเพราะว่าจริงๆแล้วก๋วยเตี๋ยวต้มยำทะเลใครๆก็ทำได้แต่ว่าสมบูรณ์แบบแบบนี้มีอยู่เจ้าเดียวในประเทศไทย ออก ซี เอ็น เอ็น ซี เอ็น เอ็น นะฮะ ซี เอ็น เอ็น เมืองนอกมาถ่ายทำชีวิตเขาเรื่องราวของเขาก๋วยเตี๋ยวของเขาสามครั้งแล้ว ซี เอ็น เอ็น นะครับมาที่เมืองไทยแล้วสามครั้งและร้านของเขาเวลาที่คุณจะเข้าไปรับประทานเนี่ยเข้าแถวเนี่ยต่อแถวกันเนี่ยฝรั่งนะฮะฝรั่ง อยู่ในซอยลึกไม่ยอมไปอยู่ข้างหน้าถนนใหญ่ไม่เอาขี้เกียจอยู่ตรงนี้ ฝรั่งยืนต่อแถวกันเนี่ยถ้าแถวยาวเป็นร้อยเมตรนะครับ เป็นร้อยเมตรนะฮะและรอกันเข้ามากินอาหารของเขาคือก๋วยเตี๋ยวต้มยำเนี่ยเริ่มต้นจากชามละหนึ่งร้อยห้าสิบบาท
ครับ
จนถึงชามละ ห้าพัน บาท เขาขายได้ยังไงมันเป็นไปได้ยังไงเขาทำยังไงเขาประสบความสำเร็จแบบนี้ได้อย่างไร
เออ
ตอบได้เดี๋ยวนี้ก่อนที่เขาจะออกมาเลยใช่แต่ตอบได้ก่อนเดี๋ยวนี้ก่อนเลยว่ากตัญญู
ต้อง ต้องฟังอ่ะ ว่า
ผู้หญิงคนนี้กตัญญูกับแม่ที่สุดในโลกรักแม่ยิ่งกว่าอะไรในชีวิตแม่คือทุกอย่างของชีวิตมารายการนี้มาหาผมเองมาที่ห้องส่งนะฮะมาหาผมเองทั้งทั้งที่ดังขนาดนี้ในโลกแล้วนะ อยากออกรายการผมมาก ผมถามว่าทำไมเขาก็เล่าให้ฟังผมไม่รู้จักเขาตอนแรกเขาก็บอกว่าแม่เขาอย่างง้นอย่างนี้อย่างนั้นอย่างนั้นเล่าให้ฟังว่าแม่อยากออกรายการนี้มากแม่อยากให้ลูกมาออกรายการนี้มากเขาเลยมาเองเอามาใน ในในบริษัทนี้เรามาต้มยำมาให้พวกเรากินกันว่าอร่อยไหมเทสเรากินแล้วก็เอออร่อยดีอร่อยดีก็ พร่ำพรรณนาต่างๆนานา มานี่แต่งตัวแม่ค้ามาเลยนะครับมอกมาเลยแล้วก็จนเราบอก ของเธอได้ของเธออร่อยใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ของเธอใช้ได้เราก็ไปถามทีมงานว่าเราเคยสอนนี่ไอ้นี่ออกอากาศหรือยังเขาบอกยังไม่เคยเออเธอโชคดีของเธออร่อยใช้ได้เธอได้ออก เขาก็กลับเขาก็กลับแล้วก็ถามว่าผู้หญิงคนนี้เป็นใครก็หาประวัติพอหาโอ้โห ระดับเขาก็ไม่ต้องมาขอเราหรอกครับ
มาออกแล้ว
ไม่ต้องมาออกอีกแล้ว
ออกก็ได้จริงๆแล้วไม่ต้องมาออก
ออกรายการแทบจะทุกรายการแล้วในประเทศไทยแต่ผมน่ะไม่รู้จักเขาร้านนี้ชื่อร้านพี่อ้อก๋วยเตี๋ยวต้มยำกุ้ง ขอเชิญท่านผู้ชมพบกับคุณอรนุชอัศวกุลจากร้านพี่อ้อก๋วยเตี๋ยวต้มยำกุ้งครับ สวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดีครับ
เฮ้ย
ได้ออกแล้ว
วันนี้นางฟ้ามาเลยอ่ะ
นางฟ้าแม่
พี่อ้อ
ฮะ
สวัสดีค่ะ
นางฟ้าเลยอะครับพี่อ้อ
ขอบคุณค่ะ
แม่เนี่ยจริงๆวันนี้ต้องมาด้วย
ใช่ค่ะ
แต่แม่เนี่ยจริงๆไม่สบายคือท่านเดินไม่ได้ท่านเป็น
ก็ ท่าน
เป็นหลายโรคค่ะ แต่วันนี้แม่หายแล้วเดินได้แล้ว แต่ว่าอ้อจะมาอัดวันนี้คือแม่ก็อยากจะมาแบบไม่ใช่
อยากมาด้วย
ไม่ใช่วีลแชร์ คืออยากจะเดิน
แต่ไม่ยอมใช้วีลแชร์
เดินมาเอง
อยากจะเดินมาเอง
ก็เลยออกกำลังกาย
ฝึกออกกำลังกาย
สะโพกแตกล้ม
สะล้มสะโพกหัก
โอ้โห
อยู่ตอนนี้ตอนนี้อยู่ ไอ ซี ยู แล้วก็ออกจากห้องผ่าตัดแล้วอยู่ ไอ ซี ยู
อยู่ ไอซียู
ขอให้ขอให้คุณแม่ปลอดภัยนะครับแล้วก็แข็งแรง
ด้วยเหตุผลเดียวนะท่านผู้ชม
ไม่อยากนั่งวีลแชร์มา
อย่าไม่อยากนั่งวีลแชร์มารายการนี้อยากเดินมารายการนี้อยากหาใครรู้ไหม
ใช่ใช่ค่ะ
อะ
พวกคุณรู้ไหม
ไม่
อยากมาหาลูกสี่คนของเขา เขาเรียกพวกเราทั้งสี่คนว่าลูกชายสี่คนของเขา
แม่หายไวนะแม่นะเดี๋ยว
เขาพูดอย่างนี้นะ
มา
ใช่
แม่พูดหรือเปล่า
คราวหน้า
ใช่เพราะว่าแม่อยู่โรงพยาบาลสองปีเนี่ยคือนอนโรงพยาบาลเนี่ย รายการเดียวที่เขาดูคือครัวคุณต๋อย ไม่ว่ายานอนหลับจะฉีดหรือว่าจะจะกินเนี่ยไม่หลับ แต่ถ้ารายการนี้จบปุ๊บไม่ต้องใช้อะไรเลยหลับเลย
แม่เขาบอกแล้วเชื่อไหมรู้จักพวกผมขนาดไหนรู้จักแม้กระทั่งว่าผมไม่กินปลาทู
อ่าพี่อ้อไม่กินกุ้ง
อ๋อ ไม่กินกุ้งคนนั้นชอบอันนั้นคนนี้ชอบไอ้นี้
อ่า คนนี้ชอบอันนี้
จะรู้จักหมดเลย
รู้จัก
และผู้หญิงคนนี้ที่เดินมาหาผมไม่ใช่ว่าต้องการจะมาออกรายการผมนะ
เพราะเขาดังอยู่แล้ว
เขาดังจนไม่รู้จะดังไงทดแทนบุญคุณแม่
แม่อยากออกมาก
คนที่กตัญญู เธอดีมากอ้อ
ขอบคุณค่ะ
แล้วตอนนี้โอเคใช่ไหมคุณแม่
นาฬิกาฉันขอเถอะ
เดี๋ยว
มันทนไม่ไหวแล้วครับ
เราเราเขากตัญญูกับแม่แต่เราไม่ควรอกตัญญูกับผู้ร่วมรายการอย่างนี้นะครับผม
นะ อ่า นะครับเดี๋ยวก่อนคุณดูคุณดูเนี่ยคุณไม่เอาจริงเหรอ
ดูฝั่งนี้ นี่ ไม่ใช่ไม่ใช่นี่เม็ดเม็ดใหญ่ทุกเม็ดเลย
คุณฮะ
ไม่
นะ
เออ
อาก็เอาฝั่งซ้ายหนูเอา
เออนั่นแหละ ท่านผู้ชมครับร้านเขาประสบความสำเร็จได้อย่างไรและประสบความสำเร็จระดับโลกแบบนี้แต่เขาเอาสูตรมาบอกท่านท่านไม่ดูผมไม่รู้จะช่วยยังไงแล้วดูเถอะครับมันเป็นอาชีพจริงๆที่ผู้หญิงคนนี้ประสบความสำเร็จอย่างสูงสุดใครจะขายก๋วยเตี๋ยวต้มยำได้ชามละหนึ่งร้อยห้าสิบจนถึงห้าพันบาท
ถึง ห้าพันบาท
เชิญชมครับอยู่ซอยอะไรครับ
ซอยเพชรบุรีห้าค่ะ
ซอยเพชรบุรีห้าเข้าไปลึกไหม
ถนนเพชรบุรีเข้าไปก็ลึกเหมือนกันนะคะลูกค้าบ่น
เลย ลูกค้าบ่นแต่ลูกค้าก็ไปเป็นห้องอย่างนี้ใช่ไหม
ไปค่ะ ใช่ค่ะ ไม่มีที่จอดรถนะคะ
ไม่มีที่จอดรถด้วยนะฮะ
ไปหาจอดเอาเอง
ไม่มีไปหาจอดเอาเอง
ค่ะ
นะฮะและร้านอยู่ตรงนี้เราจะเริ่มต้นทำน้ำต้มยำก่อนท่านผู้ชมเริ่มจาก
ค่ะ ใช่ค่ะ น้ำสิบสองโลค่ะ
น้ำหนึ่งหม้อที่เขาใช้คือสิบสองกิโลกรัม
ใช่ค่ะ มันกุ้งห้ากิโล
มันกุ้ง มันกุ้งห้ากิโล
ใช่ค่ะ
นะครับ
ต้มให้เดือดก่อนนะคะ
ต้มให้มันเดือดก่อนเวลาคำว่าต้มให้เดือดเนี่ยจะใช้เวลาประมาณสามสิบนาที
สามสิบนาทีค่ะจน
พอมันเดือดออกมาเป็นอย่างนี้เรียบร้อยแล้ว
ถึงใส่ ข่าไอ้
ตะไคร้ตะไคร้นี่ต้องทุบก่อน
ตะไคร้แล้วก็ใบมะ ต้องทุบค่ะ
เท่าไหร่ครับใส่ไปเท่าไหร่
ประมาณโลหนึ่งถึงโลครึ่งค่ะ แล้วแต่
โลถึงโลครึ่ง
ค่ะ
และ
ใบมะกรูด
ใบมะกรูด
ครึ่งกิโล
ครึ่งกิโล
ข่าห้าขีด
ข่าห้าขีด
น้ำตาลทรายห้าช้อนโต๊ะ
ไม่น่าเชื่อนะผู้ชมใส่น้ำตาลใส่แค่ห้าช้อนโต๊ะเขาบอกว่าหวานที่มันกุ้งอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
เขาบอกว่าของเขาไม่ได้หวานที่น้ำตาลทรายนะครับแล้วก็เคี่ยวต่อไป
ค่ะ ค่ะเคี่ยว
ให้มันเข้ากัน
ค่ะ
หลังจากเคี่ยวไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรียบร้อยแล้วพอมันเริ่มเข้ากันดีจึงใส่
ใส่ น้ำพริกเผาหกโลค่ะ
น้ำพริกเผาอย่างหวาน
อย่างหวานหกโล
หกกิโลกรัมใส่ลงไป
ค่ะ ค่ะถ้าน้ำข้นนี่จะขี้เหนียวเครื่องไม่ได้นะคะ
ห้ามขี้เหนียวเครื่องเด็ดขาดถ้าทำน้ำข้น
ใช่ค่ะ ต้องใจถึง
ต้องใจถึงไม่ว่ามันจะแพงขึ้นมาเท่าไหร่ไงก็ตามลดเครื่องไม่ได้
มะนาวลูกละยี่สิบห้าหรือสามสิบก็ต้องใส่มะนาว
ก็ต้องใส่น้ำปลาใส่ลงไป
หนึ่งแกลลอนค่ะ
อย่างดีนะครับน้ำปลาอย่างดีหนึ่งแกลลอน
ค่ะน้ำปลาต้องเป็นแกลลอน แล้วก็พริก
ครับ พริกขี้หนูใช้ตำ
ประมาณ ใช้ตำค่ะครึ่งกิโลค่ะ
ครึ่งกิโลนะครับเขาบอกว่าต้องตำเพราะมันจะมีความ
น้ำมันพริก
น้ำมันพริกมันจะออกน้ำมะนาว
ค่ะ น้ำมะนาวประมาณสองโล
คั้นสด สองกิโล
นมยี่สิบกระป๋องค่ะ
นม นมสดอีกยี่สิบกระป๋อง เคี่ยวให้เข้ากัน
เคี่ยวแล้วก็ทิ้งไว้ค่ะ
แล้วก็ทิ้งไว้
ประมาณครึ่งชั่วโมง
นี่ก็เป็นอันว่าน้ำเราใช้ได้แล้ว
ใช่ค่ะ
นี่น้ำต้มยำส่วนเครื่องนี้มันมีตั้งแต่อะไรบ้าง
มันมีตั้งแต่กุ้งแม่น้ำไซส์เล็กจานนึงประมาณหกสิบบาท
อืม อืม
แล้วก็จนถึงกุ้งมังกรไซส์ตั้งแต่สี่สาม สามตัวโลสี่ตัวโลหรือว่าสองตัวโลหรือว่าตัวละโลหรือว่าตัวละสองโลเลย
อืม
มีหมดค่ะ
พูดง่ายๆกุ้งมีทุกชนิดไล่ตั้งแต่ถูกไปยันแพง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
หอยมีไหม
หอยมีทั้งหอยแมงภู่ธรรมดาแล้วก็หอยแมงภู่นิวซีแลนด์ค่ะ
ครับ
ปลาก็มีทั้งปลาแซลมอนแล้วก็ปลากระพงค่ะ
ครับปูมีไหม
ปูอ้อมีแต่ปูจ๋าค่ะเพราะปูมันจะทานยาก
มีปูจ๋า แล้วเส้นที่ใช้ใช้เส้นอะไร
เส้นบะหมี่ บะหมี่ขายดีที่สุดแต่ว่าทุกเส้นก็จะเฉลี่ยเฉลี่ยกันไป
ใช้ได้หมดทุกเส้นเรามีทุกเส้นแต่ว่าส่วนใหญ่ถ้าจะกินไอ้นี้ให้อร่อยนะกับต้มยำแบบนี้บะหมี่ไข่จะอร่อย
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นี่คือการวางจาน
ใช่ค่ะ
นี่คือการวางจานว่าใครลูกค้าสั่งแบบไหนราคาเท่าไหร่เราก็ใส่อย่างนั้นลงไปนะครับของเรานี่ใหม่สดหมดไหม
ใช่ค่ะ มันไม่เหลือให้เก่าค่ะมันหมดทุกวัน
โอ้ ย
น่ารักอ่ะ
อยากจะตีจริงพอเสร็จเรียบร้อยวางจานเสร็จนะท่านผู้ชมครับก็โรยด้วย ผักชีฝรั่งเป็นอันเสร็จสิ้น
ผักชีฝรั่งค่ะ ใช่ค่ะ
ท่านผู้ชมครับก๋วยเตี๋ยวต้มยำทะเล มันกุ้งน้ำข้นครับ
โอ้บ้าไปแล้ว
บ้าไปแล้วนะฮะ
ไม่ได้ไม่ได้ รสชาติหนูยังไม่รู้นะฮะแต่กรรมวิธีวิธีคิด
อ่า อืม อืม
การทำพี่เอาไปสิบคะแนนเต็มสิบคะแนนเต็มสิบคะแนนเต็ม
รสชาติไม่ต้องชิม ยังไม่ทันชิม
คือ คือไม่
ไม่ต้องชิม
ไม่คือไม่ต้องชิมไม่ได้หรอกฮะคราวที่แล้วที่เขาเอามาเอา
ชิมกันไปแล้วครั้งที่แล้ว
ชิมไปแล้ว
แล้วผมอยากให้ท่านผู้ชมเห็นสภาพคราวที่แล้วมาที่แล้วอ่ะมันกระเลิกกระล่ามากจริงท่านผู้ชมเชื่อไหมผมไม่ได้นั่นนะคำว่ากตัญญูนี่สำคัญจริงมาหาผมอ่ะแล้วก็เอาหม้อเอาชามอะไรเงี้ยแล้วมาทั้งทำให้ผมกินผมก็บอกผมไม่กินผมอิ่มแล้วแต่ลูกน้องผมอ่ะมาช่วยหน่อยเถอะพี่เข้ามาเขาสงสารเขาเงี้ยอ่ากินแค่กินวะ บอกเฮ้ยอะไรก็ไม่รู้ก็กินก็กิน ท่านผู้ชมฮะผมนั่นผมเล่าได้ไหมอ้อ
ได้ค่ะ
อยู่ผมอยู่ในห้องผมนั่งอยู่ที่โต๊ะเขาอยู่อย่างนี้ผมนั่งที่โต๊ะสมมตินี่นั่งอยู่นะเข้ามาถึงอยู่อย่างนี้ครับ ผมไม่ได้พูดเล่นนะท่านผู้ชมมาอย่างนี้กับผมแล้วบอกว่าช่วยทานหน่อยเถอะค่ะช่วยกรุณานิดนึง
ใช่
เฮ้ยอะไรวะเนี่ย
แล้วหน้ามันหน้ามันย่องเลย
ไอเราก็เราก็เนอะแล้วเราก็อายมากเลยแล้วก็อะไรวะเนี่ยก็นะคะนะคะเราก็บอกเฮ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรคุณไปคุณก็ออกไปก่อนก็ให้เขาออกไปเราไม่กินโชว์คนไง เราจะมานั่งกินเออไปยืนอยู่หน้าประตู
ไปแบบกินทีหลัง
ท่านผู้ชมน่าสงสารมากเออกินยังกินยังไปยืนอย่างเงี้ย
กินยังกินยัง กินยังกินยัง
และผมคนนิสัยผมด้วยพวกนี้จะรู้ผมกินของเนี่ยท่านผู้ชมอย่างเก่งก็ช้อนหนึ่งหรือสองช้อน
คำเดียวอ่ะ
ช้อนเดียว
คำเดียวจริงๆนิสัยผมอ่ะผมก็กินปุ๊บ อืม แล้วก็วาง ไปเลยออกไปแล้วสงสัยไม่ได้อะเขาไม่กินเขาไม่กินอ่ะเขาไม่กินลูกน้องผมต้องไปบอกว่าเขากินแบบนี้เขา
กินแล้วกิน
ใช่
เออเขากินแล้วเขากิน
แล้ว
กินแล้ว
แบบนี้ แล้วว่าไงแล้วว่าไงพอผมบอกว่า ได้นะท่านผู้ชม ผมตอนแรกที่นั่นแล้วยืนคุยกันแล้วใช่ไหมอ้อพอผมบอกว่าได้ตอนนั้นท่านผู้ชมหล่นลงอีกที
อ๋อขอบคุณอีกแล้ว
ผมเลยให้ร้องทำไมเลยเล่าเรื่องแม่ให้ฟัง
อ๋อ
ผมบอกว่าคนเราเนี่ยกตัญญูมันน้อมนำผลน้อมนำชีวิตจริงๆความที่เขาได้ออกรายการเนี่ยความอร่อยนะครับไม่ใช่ความกตัญญู
ครับ
ความอร่อยก็ถึงได้ออกรายการนี้แต่ไอการที่ขาเขาเดินมารายการนี้ได้
ใช่
มันความกตัญญูไงฮะ ปรบมือให้ผู้หญิงคนนี้หน่อยครับ
พาความคิดมา
ใช่ค่ะ
มันพามาใช่ไหม
พาความคิด ใช่
มันพาคนคนนี้เดินมานี่ได้เพราะกตัญญูแม่ครับแม่ดูรายการนี้อยู่ผมรู้ว่าแม่ต้องดูลูกแม่ออกแล้วและตอนนี้ถึงเวลาสำคัญของพวกผมแล้วครับแม่
อ่าพี่เชิญคุณลูกเชิญคุณลูกคุณแม่ไปฝั่งฝั่งนู้นนะ
ที่ผมจะต้อง เชิญคุณลูกไปทางฝั่งนู้นมา
มาเลยพี่จ๋า
ครับ
อ่ะต้อง
ยืนนี่
คราวนี้ท่านผู้ชมดูนะครับ
ตักยังไง มันหอมมาก
นี่ฮะดูฮะ
นี่
มันเดือดปับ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 มานานแล้ว
ท่านผู้ชมดูนะฮะ
ดูครับมันกลิ่นควันมันโอ้โห
โอ้โห
เนี่ย
คุณพระช่วย
เราจะเอาอันไหนเราจะเอาอันไหนอ่ะ
นี่ไงฮะ
ไม่เราจะเอาจานไหน
เอาอันใหญ่ไหมล่ะ
จะไปยากอะไร
อ่ะเราก็เอาจานเออ
แล้วมาแบ่งกัน
ล่ะ
เราเอาจานนี้เราเอาจานนี้
แล้วมาแบ่ง มาแบ่งกัน
จานนี้
ดูฮะคุณผู้ชมดูนะครับ
จานจานนี้มันมีเขาเรียกกุ้งอะไรครับอ๋อ
กุ้งมังกรค่ะ
กุ้งมังกรจานนี้ท่านผู้ชมที่เห็นทั้งหมดเดี๋ยวนะขอโทษอย่าเพิ่งนะเดี๋ยวอย่าเพิ่งลาดเดี๋ยวให้ให้เห็นก่อนทางกล้องเห็นนะก่อนอ่าช่วยอ๋อช่วยหน่อย
อัน
อ่า
นะครับมันมีอะไรบ้างอ่ะ
นี้จะมีหอยแมงภู่หอยแมงภู่นิวซีแลนด์
หอยนิวซีแลนด์ปูจ๋า
อ่า
ปูจ๋าปลาแซลมอนปลาหมึกยัดไส้ไข่ต้มแล้วก็กุ้งค่ะ
แซลมอนปลาหมึก ไข่ต้มแล้วก็
อย่างนี้ชามนี้เท่าไหร่
พันสองค่ะ
พันสองร้อยบาท นี่ ท่านผู้ชมดูอ่ะ
ปั๊บลาดเข้าไป
เออ
เอออยากพาไปขายที่ลอนดอนโซโหจังเลยอ่ะ
ไม่เป็นไร
ไม่ไปไหนเลยครับ
นะ
ไม่
ไม่ใช่นะไม่ใช่ไม่มีคนมาขอนะใช่ไหมอ้อ
นี่ค่ะ
มีคนมาขออย่าว่าแต่คนมาขอโรงแรมใหญ่ๆเขาให้สถานที่ใหม่เอี่ยมหมดเลยใช่ไหมให้
ไม่ว่า
ใช่
เข้าไปทำให้เข้าไปอยู่ที่เขาให้ทุกอย่างไปไหมไม่
ไม่ไป
ไม่ไป
ไป
ห่วงแม่
ที่จอดรถก็ไม่มี
ห่วงแม่ห่วงแม่
แม่ห่วงแม่
จะอยู่ไอ้ซอยนี้ จะอยู่ไอ้ซอยนี้
ที่จอดรถก็ไม่มี
เออ
พี่พี่
นะหาที่
หาเอาเอง
พี่อ้อครับ
คะ
เออพี่อ้อเอาแม่ผมไปอีกสักคนนะ
ใช่เผื่อแม่ไม่พอไงเผื่อแม่เธอไม่พออ้อเออเผื่อแม่เธอไม่พอเออเอาไปเถอะเอาไปเถอะ
เออพี่อ้อ เผื่อแม่ไม่พอเอาแม่หนูไปอีกคนนึง อ่า
แม่คุณณวัฒน์อย่าเอาไปนะ
ว่าไปแล้วแม่ผมไปแล้ว
ไปแล้วแม่แม่คุณณวัฒน์ไปเที่ยวอ่ะ
ไม่
พี่อ้อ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 อยู่กับเขา
เออไปเที่ยว
ผมฟัง
เลยพวก
ผมผมฟังแล้วผมเป็นห่วงนะล้มสะโพกแตกไป
เออ
ผมผมลองกินปลาหมึกได้ไหมผมอยากกินปลาหมึก
เออน่าสงสารมากเลยและที่ล้มไม่ใช่ล้มอะไรล้มเพราะจะออกกำลังกายมาออกรายการนี้
เอ้ย
แต่เขาน่ะเขาโชคดีอย่างนะ เขามีพี่น้องด้วยกันทั้งหมดหกคน
ค่ะ
อ้อเป็นคนที่เท่าไหร่
คนโตค่ะ
คนโตท่านผู้ชมสวยไหม สวยมากนะตัวจริงไม่ได้พูดเล่นนะยิ้มได้บอกสวยยิ้มได้ ไม่มีแฟนนะ
ฮะ
ไม่ได้พูดเล่นแล้วถามด้วยว่าทำไมอ่ะ
ท่านผู้ชมคะ
แล้วใครจะดูแม่ดูน้อง โอ้โห ผมว่าบ้าไปแล้วผมว่าบ้าไปแล้ว บ้าจริง สมองดีเปล่า
อร่อยมาก
เนี่ย
อืม
น้องนั่งร้องไห้อยู่ตรงนั้นน่ะ
น้องหมดเลย
เนี่ยร้องจริงพอพูดตรงนี้มานั่นน่ะน้องนะฮะที่นั่นเอาหวัดดีกล้องด้วยเด็กๆหวัดดีกล้องอ่าน่ะน้องนะฮะที่มาอยู่นะ น้องทั้งนั้น ผมชื่นชมคุณนะครับด้วยความกตัญญูแต่ผมบอกคุณว่าเรื่องความอร่อยไม่เกี่ยวกับความกตัญญูครับ อร่อยจริงๆครับ
ผมรู้แล้วทั้งหมด
ให้ ให้รสชาติเนี่ยคนตั้งเด็กตั้งแต่สามขวบจนถึงแปดสิบทานได้หมดถ้าถ้าอยากทานเผ็ดก็
ไปเติมเอา
เติมพริกอันนี้จะอร่อยมาก
พริกได้ เออถ้าเติมอยากกินเผ็ด
ใช่
อะไรนะ
อ่า
แล้วก็มีมะนาว
ตั้ง ใช่ไหมตั้งแต่สามขวบจนถึงแปดสิบทานได้หมด
ทานซดน้ำต้มยำได้หมด
อ้ออะไรคือเคล็ดลับของความสำเร็จของชีวิต
ใจถึงค่ะ
นี่
ใจถึง
จำไว้เลยนะท่านผู้ชมเขาพูดกับผมชัดเจนมากอะไรจะแพงเท่าไหร่ไม่รู้ของเขาต้องเท่าเดิม มันต้องยอมรับเป็นต้องใจถึง
ใช่ค่ะเวลาเวลามะนาวมันถูกแล้วเราได้กำไรเยอะ
ไม่จริงหรอก
เออ
เพราะว่ามันซื้อเข่งแถมเข่งเลยด้วยซ้ำ
เวลามะนาวถูกแต่เวลานาแพง
แต่เวลามะนาวแพงเราก็ต้องยอมได้กำไรน้อย
อืม
อ่าทานโทษฮะ
ไม่จริงหรอกพี่อ้อผมว่าพี่อ้อใจไม่ถึง
เอาไม่ ทำไม ทำไมอ่ะ
ถ้าพี่อ้อใจถึงเอาแม่ผมไปอีกคน
ไม่เอาแม่ไปเลี้ยงคน
นี่
เออ
คุณแม่เขาก็ยัง
วันนี้เวลาหมดลงไปแล้วนะครับท่านผู้ชมครับมันเสียดายอยากจะคุยต่อความอร่อยท่านผู้ชมผมไม่ต้องมาพูดแล้วผมการันตีท่านได้ว่าอร่อยจริงๆไม่แน่จริง
โอ้ยอยากคุยต่อนะ อร่อย
ซี เอ็น เอ็น ไม่มาถ่าย สามสี่ รอบหรอกครับและไม่แน่จริงว่าฝรั่งมังค่า Destination in Thailand ไปดูได้เลยนะฮะไปดูได้เลย Destination in Thailand เวลาที่เขามาเมืองไทยว่าจะต้องกินอะไรต้องร้านนี้ครับ ต้องร้านพี่อ้อนี่แหละนะฮะและที่สำคัญมากกว่านั้นคุณทำอะไรนะ Facebook ใช่ไหมเขาเรียกอะไรนะ
ค่ะ Facebook ค่ะชื่อ
มีคนเข้าเท่าไหร่นะ
สามแสนกว่าคนค่ะ
เฮ้ย นี่มันเยอะกว่าพวกผมอีกนะ
Facebook เขาสามแสนกว่าคน Twitter ทำปะ
Twitter
เล่นไม่เป็น
มัน ไม่มันไม่ทันค่ะ Instagram กับ Twitter มันไม่ทันจริง
มันตอบไม่ทันมันทำไม่ทันแต่ว่าเฉพาะ Facebook ก็เล็กๆน้อยๆสามแสนกว่าคนจะบ้าไปแล้วเหรอ มันไส้ครับมันไส้ครับ
หัวอร่อยจริงๆนะรสชาติเข้มข้นมาก
มายืนตรงกลาง อร่อยมากครับก็ขาเอายืนตรงกลางก่อน
เอาน้ำ
ครับ
พริกนี่จะอร่อยมาก
เนื้อใส่แล้วฮะ
วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณอรนุชขอขอบคุณร้านพี่อ้อก๋วยเตี๋ยวต้มยำกุ้งซอยอะไรนะเอาอีกทีนะ
ซอยห้า
เพชรบุรีห้าค่ะ
เพชรบุรีห้า
ชบุรี
ค่ะ
นะครับเข้าไปเลยครับที่จอดรถก็ไม่มีเดินเข้าไปเถอะร้อนก็ร้อนนะครับเข้าไปเถอะนะครับขอบคุณท่านผู้ชมที่ตามชมมาโดยตลอดคุณแม่ครับลูกคุณแม่ได้ออกแล้วและผมบอกกับลูกคุณแม่ไปแล้วด้วยว่าเมื่อไหร่คุณแม่หายและเดินได้มารายการ
จำไว้จะไป
มาแม่
ผมได้ทุกเมื่อมากินมาเที่ยวมานอนมาเล่นที่นี่กันได้เลย
เดี๋ยวหนูเลี้ยงไข่ต้ม
แล้วเวลาขากลับเวลาขากลับ
ขากลับ
ช่วยเอาแม่พวกผมกลับไปด้วย จนกว่าจะพบกันใหม่ครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
มาเที่ยวอ่างเก็บน้ำห้วยตึงเท่าจังหวัดเชียงใหม่ไม่กินปลาทับทิมทอดสมุนไพรที่ร้านท่าเรือถือว่าผิด
ปลาทับทิมคือปลานิลชนิดหนึ่ง
นอกจากรายได้แล้วทำให้คนไทยได้ทานแหล่งโปรตีนราคาถูก
ขนมปลากิมเผือกครับ แป้งมันกรุบ
แค่นี้พอ
ตัวตัวตัวเนื้อปลากริมนะครับพอฟันเรากัดเข้าไปเนี่ยมันจะมีอาการหนืดหนืดนิดนิดแล้วเด้งเด้งหน่อยคุณผู้ชม
อืม ยิ่งช่วงนี้นะรับรองเลยคนนี้ชอบมากเลยอะไรที่เป็นเผือกอะ
ทำไมครับ
สวัสดีครับ สวัสดี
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 ครับ
มากกว่า
ครับ
Hello YouTube
ครับผม ฮะ
สวัสดีครับ
ไฮ
นี่รายการครัวคุณต๋อยนะครับ
YouTube
ครับผม
ครับ
มีผมคนเดียวที่เป็นเรื่องเป็นราวครับนอกนั้น
อ๋อไม่จริงไม่จริงผมเนี่ยอร่อย
ด้วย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 
แหมก็ด้วยกันหมด
อย่าลืมอย่าลืม
อย่าลืม
subscribe
เออไม่ใช่ BornTvOfficial นะครับ
อ่า
ครับ
ติดตามเราได้ทาง YouTube ครับ
กดติดตามนี่ไงเมียวันนี้จะติดตามเอาตะกอนออกจากปากดูครับผมหนึ่งสองสาม
เออ เออ
อย่าลืมนะครับทุกครับติดตามนะครับรายการครัวคุณต๋อยนะครับที่
อักนี่ออกมาแล้ว
BornTvOfficial นะครับฝาก Subscribe ด้วยนะครับ
เอา
ครับผม Hello YouTube
Hello YouTube
ผมเป็นเรื่องเป็นราวอยู่คนเดียวครับ
กลับมาโดนมา
สับตะไคร้เหรอ
ครับ
เลย
สับตะไคร้
ไม่ใช่
Subscribe
อ๋อกดติดตามแหละคนไทย
ครัวคุณต๋อยครับ
ตามกันแล้วกัน